แค่ถ่ายยางให้เพื่อนดู
สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่5 เมษายน 2564 จ้ากำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองแสง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดั้มได้จ้า คันนี้ก็อยู่สเปคที่กว้าง180 สูงเมตรหนึ่งยาว3เมตรจ้า คันนี้กับบรรทุกได้บ่เกิน4ตันเนาะค่ะเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพยางของเฮานำ ล้าวบนกระถอดได้เหมือนทุกคันที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เปิดท้ายแล้วก็เปิดขางได้ทั้งสองข้างเนาะค่ะ ช่วงล่างของอูซางบอยเพิ่นก็จะใส่เป็นเพลาของรถกระบะให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็แซสซี่จะเป็นเหล็กล่างน้ำหนา3กับหนา4ให้ก็แข็งแรงค่ะ ลูกค้าคนใดสนใจก็ให้โทรมาถามซางเพิ่นใดเด้อค่ะ เบอร์โทรซางบอยกะ 0623417441 จ้า คันนี้ก็จะเป็นใส่กระทาขอบ15ค่ะยางก็จะเป็นขนาด235ค่ะ และก็สภาพยางก็จะดีดีคันนี้ก็ใส่ได้อีกโดนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปถึงบ้านลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดสนใจโทรมาถามซางบอยเลยนะจ้าเบอร์โทรซาง 0623417441 อูซางบอยตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เปิดเบิ่งคลิปของอูซางบอยทุกคลิปนะจ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้า ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าอยู่บ้านหนองแสง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซางกำลังแบบบอกวิธีการใส่งานค่ะ ถูกใจบ่ค่ะ ถูกใจ ยางกะใหญ่ดี ยาง235
ถึงคิวรอนานไหมครับ ถึงคิวรอนานไหม ไหวไหมครับ
ลูกค้าเพิ่นสั่งตั้งแต่ก่อนปีใหม่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นนัดเอามีนา มีนาแล้วก็เลยว่าเป็นเมษาเพิ่นบ่ฟ้าวไหมค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันบ้านโนนเตาไห อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ขอบคุณค่ะ